สวัสดีครับ ชาว Mobile Society ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะในช่วงเวลาแบบนี้และแน่นอนครับ เห็นหน้าผมก็ต้องเห็นโทรศัพท์ดีๆ แรงๆครับ
บางค่ะ
บางค่ะ
บางครับ บางนะครับ บางมากกว่า
บางค่ะ
เพราะว่าคิดว่ามันจับถนัดมือกว่า
พกพาง่ายกว่ามือถือหนา
จะรู้สึกเหมือนกับว่าเราใช้งานได้ง่ายกว่า
มันพกพาง่ายดีค่ะ
โทรศัพท์มือถือที่มากับผมวันนี้นะฮะคือ Huawei Ascend P หก ครับ ซึ่งอัดแน่นด้วยฟีเจอร์นะฮะแต่บางเฉียบครับ เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่บางที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ และตอนนี้นะฮะ Huawei Ascend P หก ก็อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วครับอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าด้านในจะเจ๋งแค่ไหนครับ โอ้โห เปิดมานะฮะ ก็ได้เห็นถึงความหรูหราเลยนะครับ ขออนุญาตหยิบมาดูหน่อย นี่ อยู่ในมือผมเรียบร้อยแล้วกับสมาร์ทโฟนที่บางที่สุดในโลกนะฮะ โอ้โห สังเกตได้จาก วัสดุที่เขาใช้นะฮะ ตัวขอบเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะฮะ เกรดดีเลยครับ ส่วนพลาสติกที่เขาใช้นะฮะ ก็เป็นโพลีคาร์บอเนตแบบดีเช่นเดียวกันครับ ให้ความรู้สึกที่หรูหรานะครับ แล้วก็ เก๋มากๆเลยครับ ดูตัวเครื่องภายนอกนะฮะ ถ้าเริ่มจากด้านข้างเนี่ยปุ่ม power ก็จะอยู่ด้านขวานะครับ รวมถึงปุ่ม volume key นะฮะ กดเสียง volume ดังเบาได้นะฮะด้านข้างครับ ข้างล่างลงมานะฮะเป็น เอส ดี card ครับ กับช่องใส่ SIM card นะครับ นี่ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ยกเว้นเจ้าตัวนี้ครับ นี่มันคืออะไร เดี๋ยวเรามาเปิดมาดูดีกันนะฮะ นี่ครับ ชันแทนเป็นช่องเสียบหูฟังนะฮะ แต่ว่าเขามีฝาปิดด้วย ซึ่งฝาปิดอันนี้เนี่ยเป็นพินนะฮะที่จะ เสียบเข้าไปตรงนี้เพื่อที่จะดึงถาดของตัว เอส ดี card แล้วก็ถาดของ SIM card ออกมาครับ อื้อหือเรียกได้ว่า เป็นของที่ฟังก์ชันดีจริงๆนะครับ มาดูตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะฮะ เปิดเข้ามาหน้าจอปุ๊บแล้วเนี่ยก็จะมี สี่ โหมดให้ได้เลือกกันนะฮะว่าจะ unlock ไปที่ตัวกล้อง unlock ไปที่โทรศัพท์ หรือว่า unlock ไปที่การส่งข้อความนะฮะ หรือว่า unlock เพื่อไปหน้า home ปกติครับ ผมเลือกที่จะ slide down ลงมานะฮะเพื่อที่จะ unlock ไปหน้าจอปกติครับ อื้อหือ มุมมองแรกนะฮะที่ได้เห็นจอนะฮะโอ้โหชัดแจ๋วมากๆเลยครับ แล้วเขาก็มีธีมให้เลือกนะฮะถึง ห้า ธีมด้วยกันครับ ซึ่งเราสามารถไปปรับได้นะฮะทาง setting ครับ แล้วก็รวมถึง transition นะฮะเป็น interface ที่เขาสามารถให้เราปรับได้เหมือนกันครับ เวลาสไลด์หน้าจอนะฮะว่าอยากได้เอ่อกราฟิก transition แบบไหนครับ ดูในกล่องกันบ้างนะฮะ นี่เขาก็แบ่ง packaging ไว้เรียบร้อยชัดเจนเลยนะฮะ อันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็น สายที่ชาร์จนะครับ นี่มากับตัวอะแดปเตอร์ นะครับ สีขาวสะอาดตาครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหูฟังนั่นเอง นะฮะ ฟรึบนี่ครับ หูฟังสีขาวเช่นเดียวกันนะฮะ ดูพรีเมียมจริงๆครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเจ้าตัวกล่อง นี่รวมถึงกล่องนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้กันบ้าง โอ้โห เรียกได้ว่าซื้อกล่องเดียวแล้วครบครันจริงๆนะครับ เพราะว่า นี่ เขาแถมเป็นเคสยางมาด้วยนะครับ เท่จริงๆครับ ใครที่ชอบเคสนะฮะรู้สึกว่าจะต้องทำมือถือตกบ่อยเนี่ยก็ควรจะใส่ไว้ครับ เขาก็มีใส่ไว้ให้ในกล่องด้วยนะครับ Huawei Ascend P หก ตัวนี้นะครับ เบาและบางมากๆครับ เบาเพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมนะฮะ แล้วก็บางเพียง หกจุดสอง มิลลิเมตรครับ เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่บางที่สุดในโลกเลยครับ หน้าจอขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว เป็นจอแบบ ไอ พี เอส ที่ให้มุมมองด้านข้างชัดเจนขึ้นครับ ความละเอียดหน้าจออยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซลครับ ความละเอียดเม็ดสีอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเอ็ด พี พี ไอ เรียกว่าชัดใสไม่น้อยเลยครับ แบตเตอรี่ขนาด สองพัน มิลลิแอมป์ครับ Huawei Ascend P หก มีทั้งหมด สอง สี คือสีขาวและสีดำครับ สำหรับสเปคภายในของ Ascend P หก เนี่ยใช้หน่วยประมวลผล Quad Core หนึ่งจุดห้า กิกะเฮิรตซ์ แรมมา สอง กิกะไบต์ครับ หน่วยความจำภายในตัวเครื่อง แปด กิกะไบต์ สามารถใส่ Micro เอส ดี card เพิ่มเติมได้สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์ครับ ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Android สี่จุดสองจุดสอง ด้านการเชื่อมต่อรองรับ สามจี ทุกคลื่นความถี่ครับ ความเร็วในการดาวน์โหลดสูงสุด ยี่สิบเอ็ดจุดหก เมกะบิต per sec ครับ อัปโหลดสูงสุด ห้าจุดเจ็ดหก เมกะบิต per sec ส่วน Wi-Fi รองรับมาตรฐาน แปดร้อยสองจุดหนึ่งหนึ่ง บี จี เอ็น มีระบบ ดี แอล เอ็น เอ Wi-Fi Direct ใช้เป็น Hotspot ได้ครับ Bluetooth นะฮะ สามจุดศูนย์ วิทยุ เอฟ เอ็ม ครับ เรื่องความละเอียดของกล้องนะฮะก็มีมาให้ไม่น้อยเลยครับ สำหรับกล้องหลัง แปด ล้านพิกเซลครับ และกล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล
สวยดีนะครับ เครื่องก็ไวดี
ใช้ง่ายค่ะ บางดีทันสมัย กล้องชัดค่ะ ถ่ายรูปโอเค
หน้าจอคมชัดดีค่ะ
สไลด์ง่าย กล้องก็ชัด ถือสบาย เบาครับ
เรามาดูฟังก์ชันของตัวกล้องกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเจ๋งแค่ไหนครับ ง่ายๆเลยครับ พอกดปุ่ม power นะครับ สไลด์หน้าจอขึ้นไปด้านบนนะฮะเขามีshortcut ของตัวกล้องเรียบร้อยแล้วครับ นี่กล้องเนี่ยนะฮะโอ้โห smart มากๆครับ เพราะว่ามากับโหมด Auto Scene นะครับหรือว่าเป็นโหมดอัจฉริยะนะครับ ซึ่งมันจะสามารถตรวจจับได้นะครับว่าเรากำลังถ่ายคนอยู่หรือเปล่านะฮะเขาก็จะปรับโหมดเป็น Portrait ครับ และถ้าถ่ายเป็น View นะฮะเขาก็จะสามารถปรับโหมดเป็น Landscape ให้ด้วยครับ โฟกัสก็เร็วนะฮะ กดชัตเตอร์ก็ฉับไวมากๆ และส่วนใครที่ชอบถ่ายรูปตัวเองนะฮะเซลฟี่นั่นเองครับ สะดวกสบายมาก ๆ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะเจอปัญหาที่ว่าพอหันหน้ามาด้านนี้แล้วเนี่ยมันไม่ค่อยเห็นมันแตะไม่ค่อยถูกใช่ไหมฮะ แต่ไม่เป็นไรครับ Huawei Ascend P หก นะฮะเขาก็ได้ assign เป็น shortcut นะฮะตรง volume key ครับ สามารถกดได้เลยนะครับ และภาพออกมานี่สวยมาก ๆ นะครับ เพราะว่าเขามีโหมด เอช ดี อาร์ นะฮะทำให้ภาพออกมาคมชัดมากยิ่งขึ้นครับ โหดสุด ๆ สนับสนุนชีวิต Enjoy โดย Jaymart
เยอะขึ้นได้อีก เพราะได้เน็ตเพิ่มฟรีอีก สามสิบหก กิกเมื่อสมัครสมาร์ทโฟนแพ็กเกจจาก DTAC
ก็ให้เพิ่มเป็น สองร้อย ยูนิตไปเลย
เพิ่มสองร้อยพวง
อ่า
เมืองไทยแปลกจะยากดีมีจนทุกคนมีมือถือใช้
ไม่ใช่ครับ
ไปลำลูกกาคลองสิบห้า
เมืองไทยแปลก แท็กซี่กลัวผู้โดยสาร
ไปไหน
ผู้โดยสารก็กลัวแท็กซี่
ไม่ไม่ไปแล้วอะค่ะ
พอดีไม่ต้องไปไหนกัน
ฮัลโหล Jaymart เหรอคะ มาส่งที่บ้านเลยนะคะ
เมืองไทยแปลก ไม่ใช่นาฝน แต่ทุกคนก็ยังมีสิทธิ์เปียก เมืองไทยเมืองเกษตร ขนาดร้านขายมือถือยังขึ้นอย่างกระดอกเห็ดแปลก เมืองไทยวันข้างหน้าจะแปลกกันไปถึงไหน Jaymart ก็ไปรอให้บริการโทรศัพท์มือถืออยู่ที่นั่นแล้ว
เอช ที ซี One กับรางวัลสมาร์ทโฟนระดับโลก เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ พร้อมฟรี เน็ตไม่จำกัดนาน สอง ปี ที่ DTAC และร้านค้าที่ร่วมรายการ
วันนี้หนูนาพามาทดสอบฟิล์มกันกระแทกโฟกัสค่ะ เริ่มเลยค่ะพี่รปภ เอาเลยค่ะพี่เชฟ ผ่านค่ะ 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 ขั้นตอนโหดขนาดนี้เรามาดูผลการทดสอบกันค่ะ ว้าว ไม่เป็นรอยเลย ด้วย layer สี่ชั้น ป้องกันแรงกระแทกได้มากกว่า หมดกังวลเรื่องหน้าจอแตก ติดโฟกัส Anti-Shock นะคะ ติดฟิล์มทุกครั้งถามหาโฟกัสนะคะ
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ สอง นะฮะ ของ Mobile Society ครับ และในช่วงนี้นะฮะ ช่วง Enjoy Smarter Life แอปพลิเคชันที่ผมจะมานำเสนอครับ คือเป็นแอปพลิเคชันของ DTAC นั่นเองครับ เพื่อให้ลูกค้าของ DTAC นะฮะ ได้ enjoy กับชีวิต Smart Life นะครับ DTAC เขาก็ได้พัฒนาแอปต่างๆนะฮะเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์นะฮะรวมถึงการบริการลูกค้า DTAC ครับ จากหลากหลายแอปเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแอป DTAC DTAC Play DTAC Music DTAC Roaming DTAC Watchever และ Traffic Police by DTAC ครับ แอปหลัก DTAC แอปพลิเคชันที่ช่วยให้ลูกค้า DTAC สามารถเข้าถึงบริการต่างๆของ DTAC ได้สะดวก และง่ายดายยิ่งขึ้นด้วยบริการข้อมูลเบอร์ของคุณครับ DTAC Play สมัครโปรโมชั่นแพ็กเกจบริการจ่ายบิลค่าบริการรายเดือน เติมเงินเบอร์ Happy และบริการอื่นๆอีกมากมาย บริการที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะอดใจไม่ไหวครับ คือในส่วนของ DTAC Reward ครับ เป็นสิทธิประโยชน์นะฮะที่เป็นเอกสิทธิ์ของลูกค้า DTAC เท่านั้นเลยครับ DTAC Music ที่เปิดขึ้นเพื่อคนรักเสียงเพลง ไม่ว่าจะอยากได้เพลงรอสายของค่ายไหน นักร้องคนไหน หรือจะเลือกเป็นอัลบั้มก็เข้ามาเลือกหาโหลดได้ที่แอปนี้เลยครับ ง่ายสะดวกรวดเร็วสุดยอดเลยครับ DTAC Play เป็นแอปที่รวบรวมบริการอินเทอร์เน็ตคอนเทนต์อาทิเช่น ข้อมูลข่าวสาร ดาวน์โหลด ฟรีคอนเทนต์ สิทธิประโยชน์ และกิจกรรมพิเศษสำหรับลูกค้า DTAC และ Happy ครับ โดยมีคอนเทนต์มาใหม่และกิจกรรมเสนอให้ลูกค้าเป็นประจำทุกวัน เช่นเกม ภาพ เพลง แอปพลิเคชัน และข้อมูลข่าวสาร ตั้งค่าอัปเดตดวงรายวัน ผลฟุตบอลต่างประเทศ ราคาทอง ราคาน้ำมัน เรียกว่ารองรับชีวิตครบทุกด้านจริง ๆ ครับ ลูกค้า DTAC และ Happy นะฮะยังสามารถเช็คยอดค่าบริการผ่านแอปนี้ครับ แล้วก็ยังสามารถแชร์ไปให้เพื่อนๆนะฮะผ่านทางอีเมล เอส เอ็ม เอส แล้วก็ Twitter Facebook ครับ ในเรื่องของคอนเทนต์ต่างๆ แบบไม่มีจำกัดเลยครับ อีกหนึ่งแอปเพื่อความบันเทิงเอกสิทธิ์เฉพาะลูกค้า DTAC เท่านั้น นั่นก็คือ DTAC Watch Ever ครับ แอปพลิเคชันแห่งความบันเทิงบนสมาร์ทโฟนและสมาร์ททีวีที่รวบรวมเอาหลากหลายความบันเทิงทั้งรายการสด นอกจากนั้นยังมีรายการย้อนหลังให้ชมช่องรายการทีวีแบบเรียลไทม์กว่า สี่สิบ ช่อง แบบเต็มอรรถรสทั้งภาพยนตร์ไทยและเทศกว่า ห้าร้อย เรื่อง ไม่ว่าจะเป็นแนวทั้งภาพยนตร์ไทยอินเทรนด์ซีรีส์ดังจากเกาหลี คอนเสิร์ต ข่าว หรือกีฬาแมตช์สำคัญ ภาพและเสียงคมชัดแบบ เอช ดี สามารถเข้าชมได้ทั้ง iOS และ Smart ที วี ครับ นอกจากนั้นยังสามารถแชร์ความบันเทิงต่างๆ ไปยัง Facebook ได้อีกด้วย DTAC Roaming แอปนี้สำหรับลูกค้า DTAC เช็คปริมาณการใช้งาน DTAC Roaming ที่สามารถเช็คได้ทั้งการใช้งานปัจจุบัน หรือจะเช็คย้อนหลังก็ได้ถึง สามสิบ วันครับ หรือจะเช็คโปรโมชั่น Roaming ของแต่ละประเทศผ่านแอปนี้ก็ยังได้ครับ นอกจากจะบริการให้กับลูกค้าของ DTAC แล้ว DTAC เขายังมีแอปสาธารณะที่เปิดให้บริการทุกเครือข่าย อย่างแอป Traffic Police by DTAC ครับ แอปนี้ DTAC เขาจับมือกับกองบังคับการตำรวจจราจร และสามารถมัลติมีเดียที่เพิ่มความสบายให้กับผู้ใช้รถใช้ถนน ให้เข้ามาเช็คสภาพจราจรและอุบัติเหตุต่างๆครับ แอปนี้ก็ยังจะมี map เอาไว้ให้ตรวจสอบสภาพการจราจร ซี ซี ที วี ภาพรายงานจากกล้อง ซี ซี ที วี ในจุดต่างๆ Search สำหรับหาสถานที่ใกล้เคียง DTAC Shop รวบรวมเบอร์ติดต่อ DTAC Center DTAC สาม จี Coverage ใช้ตรวจสอบพื้นที่ สาม จี ของ DTAC Friends เอาไว้รวบรวมหมายเลขฉุกเฉิน และหมายเลขสำคัญสำคัญครับ ถึงจะเป็นแอปเพื่อสังคมแต่ DTAC เขาก็ไม่ลืมที่จะมอบสิทธิพิเศษให้กับลูกค้าของ DTAC นะครับ ที่สามารถค้นหาสถานที่กิน เที่ยวช็อป ผ่านบริการ อี ดี ซี Guide ครับ เรียกได้ว่ายกการบริการทุกด้านนะฮะมาไว้บนหน้าจอจริงๆครับ แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะฮะก็สามารถจัดการเรื่องต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นสาระความบันเทิงนะฮะได้รวดเร็วทันใจจริงๆครับสมกับเป็นยุคของ Smarter Life จริงๆครับ สนับสนุนชีวิต Enjoy โดย Jaymart
เอ เอส สาม จี สองพันหนึ่งร้อย
The best of Sony for the best of you. ใหม่ Xperia แซด วัน สมาร์ทโฟนจาก Sony
สวัสดีค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวที่นี่นะคะ บ๊ายบาย
Down a supermarket aisle.
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของการถ่ายทำ
But there's something
และมันจะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้เจอกันหรือเปล่า
lose my place. And now I've lost my cool, staring like a fool. I hope nobody sees. Oh yeah, you. You bring out the need in me. Rain breaking on the road, making everything go slow. As I watch you walk away, I wish you wouldn't go, 'cause I'd like to find a way to stop and just
เธอคงไม่รู้ ผมสนใจเธอตั้งแต่แรกพบ
you could see. Oh yeah, you. You bring out the need in me, like the breathing in and the breathing
เธอคงไม่รู้ แม้แต่ตอนที่ไม่ได้ถ่ายทำสิ่งเดียวที่ผมสนใจก็คือ เธอ
comes when the ground is broken. Oh yeah, you.
เธอคงไม่รู้ว่าผม
Out the need in me.
อยากใกล้ชิดเธอมากแค่ไหน และผมจะทำยังไง
บ๊ายบาย
And I've just got to let it
เพื่อให้เธอรู้ในสิ่งที่เธอ คงไม่เคยรู้
It's like the sunshine in the snow. It's melting me inside, and I wanna hide, 'cause I know it's true. When I
เธอ ชอบใครอยู่หรือเปล่าอะ
bring out the need in me.
ตอบฉันสิ
ลองดูสิ นี่ไง
Oh yeah, you.
วันนี้เป็นวันถ่ายทำวันสุดท้าย แต่วันนี้จะเป็นวันเริ่มต้นของเราสองคน Return to Innovation Oppo เอ็น วัน
ชนะทุกการแข่งขันด้วยประสิทธิภาพที่รวมเป็นหนึ่ง ขอแนะนำ Lenovo Smartphone เค เก้าร้อย ด้วยขุมพลังจาก Intel Processor
คุณครับ คุณคือคนพิเศษของผม ผมก็เลย อยากจะให้อะไรพิเศษพิเศษกับคุณ
ตุ้ยอ่ะ
แล้วก็ให้คุณด้วย คุณก็พิเศษเหมือนกันครับ คุณก็พิเศษ คุณก็พิเศษ เพราะทุกคนคือคนพิเศษเลยได้ราคาที่พิเศษ วันนี้ซื้อโนเกีย สองศูนย์แปด จาก True Move H ในราคาสุดพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท เพียงซื้อเครื่องพร้อมเติมเงิน สองร้อย บาท และได้ค่าโทรฟรีสูงสุด เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แพ็กซุปเปอร์คุ้ม คุ้มจริง confirm โนเกีย สองศูนย์แปด จาก True Move H
Gadget ที่ผมนำมาอัปเดตในวันนี้นะฮะ ขอเอาใจสาวก Apple กันหน่อยครับ กับ Charge Sync Cable ครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมนี้คืออุปกรณ์ชาร์จครับ ที่ใช้ได้ทั้งกับ iPhone ห้า ห้า เอส ห้า ซี iPad mini และ iPod Gen สี่ ครับ นี่แหละครับสายชาร์จที่ผมพูดถึงนะฮะสายชาร์จของ Belkin นั่นเองครับ ซึ่งจากที่จับดูแล้วนะฮะวัสดุดูคงทนแล้วก็แข็งแรงมากเลยนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับว่าจะได้สินค้าที่ไม่ดีและชาร์จไม่ติดนะครับเพราะว่าดูแข็งแรงดีครับ วัสดุของอุปกรณ์ชาร์จทุกส่วนนะฮะเป็นวัสดุชั้นดีที่ผ่านมาตรฐานตามข้อกำหนดของทาง Apple แล้วทุกชิ้นครับ ทั้งตัวปลั๊ก ส่วนพลาสติกก็ออกแบบมาให้สามารถเสียบและถอดออกได้ง่ายครับ มีให้เลือกหลายความยาวครับ เริ่มตั้งแต่ สิบห้า เซนติเมตร หนึ่งจุดสอง เมตร สอง เมตร และ สาม เมตร ตามการใช้งานครับ ซึ่งนี่นะครับความยาวเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรครับ ง่ายๆเลยนะฮะ เพียงแค่เสียบเจ้าตัวนี้เนี่ยเข้าไปในอะแดปเตอร์นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เอาปลายอีกด้านหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปใน iPhone ครับ นี่มันจะขึ้นว่ากำลังชาร์จอยู่นะครับ ซึ่งถ้าสำหรับสายอื่นนะฮะที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยพอชาร์จเข้าไปแล้วเนี่ยตัว iPhone ก็จะฟ้องขึ้นมาครับว่าสายเนี่ยไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ไม่ควรใช้นะครับ แต่สายของ Belkin นี้นะครับเขาก็ได้รับมาตรฐานจาก Apple ในทุกๆด้านแล้วครับ เวลาเสียบชาร์จกับเอ่อเครื่องใช้ของ Apple เนี่ยนะฮะก็เลยไม่มีปัญหาครับชาร์จได้ปกติครับ ใครที่เคยใช้สายชาร์จนะครับอาจจะรู้สึกว่ากลัวเวลาใช้ไปนานๆแล้วเนี่ยเอ่อฉนวนอาจจะขาดได้นะครับ แต่สำหรับสายชาร์จของ Belkin เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ เพราะว่าเขาได้เล็งเห็นถึงปัญหานี้แล้วนะฮะแล้วก็ได้ออกแบบสายออกมาได้แข็งแรงแล้วก็คงทนมากๆนะฮะเห็นเขาบอกว่าแข็งแรงกว่าสายของ Apple เองอีกด้วยซ้ำครับ นี่ สินค้าทุกชิ้นรับประกัน หนึ่ง ปีครับ ถ้าเสียเขาก็มีบริการเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยทันทีครับ นอกจากจะมีหลายความยาวให้เลือกแล้ว ก็ยังมีหลากหลายสีให้เลือกเช่นเดียวกันครับ ถ้าใครนะฮะที่หาซื้ออุปกรณ์ชาร์จเหล่านี้เนี่ยก็ต้องดูสินค้าที่ได้มาตรฐานนะฮะ เพราะนั่นหมายถึงชีวิตของเราเลย ถ้าจะบึ้มแบบในข่าวแล้วก็ อื้อหือเพราะฉะนั้น Belkin ดีกว่าครับ ก่อนที่จะลากันไปในวันนี้นะครับผมมีข่าวสารดีๆสำหรับชาวโคราชครับ กับ Jaymart Mobile Show สองพันสิบสี่ นะฮะที่จะจัดขึ้นที่ The Mall โคราชในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ จนถึง ห้า มีนาคมนี้ครับสำหรับใครที่อยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะก็สามารถเข้าไปได้ครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท Jaymart ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Jaymart ช็อป ครับ ครั้งหน้าผมมีอะไรมานำเสนอนะฮะก็ต้องคอยติดตามกันดูครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ